อีกตัวหนึ่งอะอยู่ไหนอยู่นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ เฮ้ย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 เครื่องพาชิ
นี่นี่ อยู่นี่นี่กันเลยกันเลย
มูดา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 
ตึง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 
มันเจ็บจี๊ด
ตึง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 
เฮลโล
ตึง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 
โอ้ใช่เลย
ผมเด็กดีนะ
เอาจ้าจ้า
ว่าไง
ตึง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 
อ๋อ
คือตอนนี้มือเรามีสิบนิ้วอะข้างละสิบอะ
ข้างละสิบ
เออ น่ากลัว
ดูเล่นยากเนาะ
ไม่เดี๋ยวตัดนิ้วทิ้งเดี๋ยวนิ้วงอกมาได้ เป็นจิ้งจก
รันเจ็ด
เป็นไฮซ่าตันหนึ่งหัวเอาสองหัว
ไอ้บ้า ปกติเราไปโรงเรียนเราไม่ได้ขับรถนะเราใช้จักรแล้ไป
ปก ปกติปีกปีกเวลามีปีกอะมันจะติดที่หลัง <laughs> แต่ไอ้มันติดที่จักรแล
ติดจักรแล้
ตรงไหนดี
ที่หนึ่งเอาที่หนึ่งอ่ะ
เออที่หนึ่งด้วยหมัดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอใช้กล้ามก้นเล่นก่อนฝึกก่อน
อ๋อฝึกกำก้นอยู่
ก็
เออยังไม่ชินเลย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ลาวาซีตี
ตรงนี้
ขอเดือดๆได้ปะแบบตรงเนี้ย
ไอ้จะเอาลาวาซีตีเราเราจะเอาที่หนึ่งกัน
เดินเลย ไอ้โห
โอ้ยนี่กระดาวาเหมือนกัน
เน้นเรื่อง โมเมนตัมด้วยมันจะได้ไปไกล
เฮ้ยเดิน
แบบเราไง
เฮ้ยเดินไปไกลยังวะ
ก้มก้มก้มลงก้มขึ้นไง
อ๋อเงี้ยอ๋อมีงี้ด้วยอ่ะ
มันจะได้ไปไกลขึ้น
ไม่ถึงแน่เลยเราลงนี่ก่อน ลงถึงพื้น
โอเคแล้วเก็บ wallet ละเฮ้ยมีคนถึงแบบเราด้วยเหรออุ้ยไอ
ตัวเอง
<laughs> แย่แล้ว
เล่นเล่นเลอะเล่นเล่นเอ้ยเล่นเลอะอะไรวะ เล่นเล่นเยอะแล้วมีประสบการณ์เลยไอ
คือไม่ตอนแรกเราก็เห็นคนเขาทำแล้วก็ทำทำไม
แต่มันไกลจริงๆนะ
แต่เราเราทำให้เร็วขึ้นเราเลยทำตามเลยอุ้ยออกอาร์ทรีโอวัน
อ่ะ
มีสิ่งที่มากกว่า
อะไรอ่ะ
เงียบๆไปพวกกัน
กับเก้าเก้า
อ่ะสามศูนย์หนึ่ง
เก้าเก้า
ไปคนเดียวดีที่สุด
สามหนึ่ง
เก้าเก้า
ไอเจ้าก็เก้าใช่ไหม
ใช่
อร่อย
ดูไอ้พวกการเด็กพวกการมันอิ่มคนเดียวเลยอะดูดิ
อิ่มเลย
บอกแล้วเงียบๆไป
โอ้โหนายไม่ต้องพูดหรอกดูเราก่อน
เงียบๆไปทุกคนเอ้ยเงียบ
โอ้ยแกดูเราก่อน <laughs> เงียบเงียบไว้พวกกัน <laughs> What the fuck
ๆถึงจะมีเกาะม่วงแต่ก็ยังมีกุญแจไปละ
อะ
<laughs> เริ่มเงียเริ่มจริง
ว้าว
เลเบลเลมจี
เราว่าตามกะตามเอ้ยกรรมตามทันเราแน่เลยแบบจะมีตี้อื่นมายิงเราดักดักประตู
บ๊ายบายพวกกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตายแน่ อุ้ย
นั่นแหละเยี่ยมเลย
อันล็อก โอ้กระเป๋าทองโอ้
เหมือนหูจะแว่วละมั้งเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเท้า
แย่อะไร โอ้ยมันดูมันอิ่มมากดูมันอิ่มมากไงมันอิ่มมากมันกินใหญ่เลย
โอ้ยมันอิ่มสุดๆมันอิ่มสุด
นี่เกาะนะ
ดูมันโคตรอิ่มเลยไอ
ๆหรือมันไปคีย์วะ
ใช่ไงโอ้มันก็บอกแล้วมันมีกุญแจ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เสียงเราของเรามันไม่ได้ยินพอดีอ่ะ
อืม
เลยไม่รู้
เราแอบกระซิบไงแบบเงียบๆไปพูดกัน
เฮ้ยเงียบไว้พวกกันเอาของไม่ได้ จะเอา
ถึงว่างี้
อาร์ ทรี โอ วันเฮียเดี๋ยวฉันจะเอา อาร์ ทรี โอ วัน รอฉันก่อนไม่
เราไม่อยากจะเปิดอันติเพื่อจะมาแย่งนายนะหู
โบร้องเหีย
ลองโบลองโบไม่ใช่โบลอง ธนูยาว
อาเทรียวันเหียเออแฮทแฮทแฮทเก็บไปแล้ว
เออแต่เราได้ อาร์ ทรี โอ วัน
เราก็ได้แล้ว
แบบสีทองโกลเด้น
แบบโกลเด้นไง
ไอ้อูเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ skin ป่ะล่ะ
อะไร
skin ไง
ไม่ฮะไม่ไม่เอาไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้จะจะลองจะลองจะจะลองใส่
โอ้
skin ให้แต่ตามจริงแล้วจะขโมยใช่ไหมล่ะ
ย
ไม่
ใช่ <laughs>
<laughs>
เอาจริงๆนะเมื่อกี้เราไม่ได้ mark ไว้ว่าผู้การมัน mark เกาะไอ้กระเป๋าไว้ที่ไหนอะเลยไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตรง
ไม่รู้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 ดูสิอุ้ย
นี้
ว่าอะไรอย่าง
มีแค่กระเป๋าอ่ะมึง
ไปเอาเก็บกรอบ
อืม
I am Bloodhound
<laughs>
มันเปิดตีไว้แล้วโหตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทันเร็วเกินไอไอ
เราแค่ไปเก็บกระเป๋าฟ้าอู เฮ้ยตามความเร็วอูทันแล้วเหรอ
ไอไอ ไอไอแกดู ไอแกกดแท็บด้วยไอดูดิว่ากระเป๋ามันใช้กระเป๋าอะไรอยู่
เออ
อืมอยู่กันก็มีบรัดเฮา
เปลืองไหมเปลืองไหม มันเปลืองไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบไอไอดีดีดี
โอ้ยเออเออโคตรกระตุกเลยโอ้ยกระตุกจังเลย Apex นี่มันกระตุกจริงๆโอ้ยกระตุกไม่หายเลยโอ้
ไออูมันยิงอะไรวะ
ขอบคุณนะอู
กระสุนหายหมดแล้วไอเวนโอ้ยกระกระตุก
โคตรคุ้น
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ตอนห้าสิบห้าสิบวิแล้วตรงนี้เพิ่งสิบเจ็ดวิยี่สิบห้าวิ
ไปตรงนั้นไหมล่ะ
เฮ้ย อยู่ในนี้แน่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เห็นแล้ว
เฮ้ยเราเรามีเรามีเรามี เอาลองโบเราลองโบเราเป็นไอ้นี้
สแกนเดี๋ยวสแกน
red dot เฉยเลย
เอาเลยเดี๋ยว
สแกนเอา
อะไรเนี่ยไอเอาไอเอาเปิดจุดเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยอย่างนี้โอ้โหมันมีสี่เท้าด้วยไงว่าวิ่งอย่างเร็วเลย
มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นละไปอย่างไกลอ่ะ
ไอ
สีดา
ไอใช้ตูดเดินดิพวก
เวลาเดินมันดังมันดังอะไร เวลาเดินมันดัง
แบบเฮ้ย
ไอประกันของกองม่วงนี่เราจะเราจะแบบ One Punch Man เฮ้ยเราจะเป็นเอ่อโจโรโนโจบาน่า
ไอ้ไอ้คิดว่าทำอะไรไอ้
เกือบละ
ไอ้ไม่สไลด์มาเลย
โจโรโนโจบาน่าบูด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 าเอ้ยดูประตูนะ บูดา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 
ไม่จะถีบทำไมเผื่อเราแคมโอ้ย
บูดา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 
ถีบบ้าเลย
มันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย
ใช่แล้วก็ว่า
คิดว่า
เฮ้ย
I think so <laughs> มันกดไม่ได้ไอของ
ของเพื่อนมันจะกดไม่ได้
มันกด
ใช่เหรอแล้วเป็นรอบนั้นเราแย่งเพื่อนได้วะ
อุ้ยอุ้ย เกาะม่วงละ
ดีมาก
เกาะม่วงแล้วแน่นอน มี Sentinel บอกเลยแหละ
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตโอ้ยอะไรไออยู่ดีๆแกโดนดึงแกแกเคยเป็นว่าอยู่ดีๆก็โดนดึงเมาส์
Sentinel
อ๋อใช่ขาดอีกสิบห้ามา
เอ่อ I need เอ่อ Sentinel
Don't have
เอ้ยนี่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 เสียเสีย
เอ้ย โอเค
ไม่สนใจไม่สนใจ
โอ้ยนี่นี่ซีดเฮียซีดซีด
อ๋อโอเคสตีฟ
ไอ้อู
อ่ะ
มั่นใจว่าแกต้องต่อยมันให้ได้สามคนภายในหมัดเดียว
ไม่ <laughs>
หมัดเดียวนกสามตัวอะไรเงี้ย
เกินแล้วนั่นอ่ะ
สตามากีจะบอกอะ
อืม
แต่มากิน
เคลือบหาขี้แล้วตอนนี้เราเตรียมแล้วเนี่ยเป็นผู้ใช้สแตน
เฮ้ยมันชนะมันชนะ
ไม่ดีมันจะเป็นมันจะเปิดฮาคิมหรือมันจะสแตนหรือมันจะอะไร
อะตุตุตุปอมปืน
นี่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 มันอยู่เต็มเลยมาเร็ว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 
ก็ใช่ไง เราช้าสุดเลยเนี่ย
รอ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 ทุกคนอยู่รอรอทุกคนอยู่กดแดง
ก็แล้วไงอ่ะเรามีอันติอ่ะเกาะแดงก็ทำอะไรอันติเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยนี่มันไวคีเออไวคีไวคี
เฮ้ยเออเหลือสองคนนี่ว่ะกูเหลือสองคนเหลือสองเหลือสองอันนี้
อยู่ไหนอยู่ไหนเอามันเอามันเอามันดิ เอามันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
โอ้
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไอ้อูอูอูถอยถอย
ไอ้เราหิวกัน ไอ้เกือบตายอุ้ย เกือบเกือบตาย
เราปักมันเราปักมันได้เราปักมันได้
มันเจ็บมากมัน
ก็แตกน็อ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 ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เดี๋ยวเราจัดตัวน็อกเองเดี๋ยวเราจัดตัวน็อกเอง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอู
นี่นี่
ตัวนี้ตัวนี้น็อกตัวนี้น็อก
เฮ้ย อยู่นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ เฮ้ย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 
นี่นี่
มูดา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 
รู้สึกภูมิใจเนาะ
เฮ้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  อาฮะ
อ่ะอ่ะ
เครื่องผาขี้
มันมันก็ชี้ไงตรงเท้าเห็นไหมตรงเท้าอ่ะมีฮาคินะ
เครื่องเครื่องผาขี้ที่ตีน
Sometimes when I wanna run away and